โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 135 หมู่ที่ 3 ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ปัจจุบันมีนักเรียน 1,397 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 105 คน โรงเรียนเครือข่ายระดับประถมศึกษาจำนวน 6 โรงเรียน โรงเรียนเครือข่ายระดับมัธยมศึกษาจำนวน 4 โรงเรียน ภายใต้การนำองค์กรของนายธนชาติ ชาวซ่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการโรงเรียน ประกอบด้วย นายวศินทร์ จีนกับ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายมนตรี กาวี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ และนายกิตติคุณ อินทนนท์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ สัญลักษณ์ รูปเจดีย์เปล่งรัศมีโดยรอบ หมายถึง ความดีอันสูงสุดและความสว่างแห่งปัญญา สีประจำโรงเรียน สีฟ้าแดง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นกาสะลอง วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสู่สากล บนพื้นฐานของวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่ความพอเพียง ท่าวังผากล้าแกร่งเกรียงไกร ปรัชญา อาสาทุงสาธุนาชิเน พึงชนะความชั่วด้วยความดี ค่านิยมองค์กร มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ สู่วิถีพอเพียง รูปแบบการบริหารโรงเรียน มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายใต้แนวคิดการบริหารจัดการศึกษาแบบบูรณาการ Integrated Educational Management System โดยเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA โดย Success Image การวาดภาพความสำเร็จ มีวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน สิ่งคุกคาม และโอกาสของสถานศึกษา และประเมินความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย บทบาท และภารกิจของสถานศึกษา Organizational Structure การกำหนดโครงสร้าง โดยวิเคราะห์งาน ศึกษามาตรฐานการดำเนินงาน การประเมินผลการปฏิบัติงาน และองค์กรแห่งการเรียนรู้ Management การบริหารจัดการ มีการบูรณาการจุดมุ่งหมาย สาระ วิธีการ และทรัพยากรการบริหาร โดยใช้ MSPAT เป็นตัวขับเคลื่อน ได้แก่ การระดมทรัพยากร การมีส่วนร่วม ความเป็นอิสระ และเทคโนโลยี เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการเกิดความคล่องตัว รวดเร็ว ถูกต้อง แม่นยำ มีประสิทธิภาพ Monitoring การติดตามกำกับ มีการบริหารจัดการศึกษาจะต้องมีการตรวจสอบภายในและติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ตามตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรม KPI เป็นระยะระยะ เพื่อพัฒนาปรับปรุง แก้ไขปัญหาหรืออุปสรรค จนบรรลุจุดมุ่งหมาย หลักสูตรการจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 1. ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม SMTE 2. ห้องเรียนพิเศษ MEP Mini English Program 3. ห้องเรียนปกติตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 1. ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม SMTE 2. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 3. ห้องเรียนศิลปภาษา โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และภาษาเกาหลี 4. ห้องเรียนศิลป์ทั่วไป 5. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬา 6. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพด้านอาชีพ
โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ได้ดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุข ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบนโยบายการศึกษา และแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม จึงตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในโรงเรียน ที่จะต้องมีความสะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข โดยมีเป้าหมาย ห้องน้ำสะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ สวยงาม ครูและนักเรียนใช้ร่วมกันอย่างมีความสุข